สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงตัวปิกอัพกีตาร์นะครับที่ผมสั่งมานะครับ เป็นตัวรุ่น P ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ แต่ผมก็งงๆอยู่นะครับ เพราะว่าหน้ากล่องอีกด้านหนึ่งเป็น P ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แต่อีกด้านหนึ่งเป็น P ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ แต่ที่แตกต่างก็คือรูปนะครับ ตัวที่ผมสั่งก็คือจะเป็นตัว P ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ที่จะมี volume แล้วก็โทนด้วยนะครับ ส่วนตัวที่เป็น P ศูนย์ หนึ่ง สอง ก็จะเป็นตัวที่ไม่มี volume กับโทนนะครับ แต่ผมสั่งตัวที่มี volume กับโทนมาด้วยนะครับ เรามาแกะกันดูเลยครับ ที่ได้มาก็จะมีสายแจ็คนะครับ เป็นแจ็คที่ด้านหนึ่งเป็นหัวใหญ่นะครับ อีกด้านหนึ่งเป็นหัวเล็ก แบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวปิกอัพมาหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นตัวที่ผมสั่งมานะครับ มี volume กับโทนด้วยนะครับ แบบนี้ครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะทำโปร่งธรรมดาให้เป็นโปร่งไฟฟ้านะครับ แต่ไม่ต้องการเจาะนะครับ พอรุ่นใหม่ๆนะครับ บางรุ่นนะครับปิกอัพบางรุ่นก็จะต้องเจาะที่ตัวกีตาร์เลยนะครับ เราก็ใช้แบบประมาณ piezo นะครับ ฝังลงไปในตัว saddle ตัวนี้นะครับ แต่รุ่นนี้ก็คือใช้คีบที่ soundhole นะครับ แล้วก็ต่อแจ็คออกลำโพงนะครับ หรือว่าตู้แอมป์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้ถ่านนะครับ น่าจะไม่ต้องใช้ถ่านนะครับ วิธีใส่นะครับก็จะมีสลักแบบนี้นะครับ เอาไว้ล็อกกับปากของ soundhole นะครับ สองข้างนะครับ ก็จะมีตัวรองนะครับ เราก็จะลองมาใส่กันดูเลยนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับใส่เข้าไปพาดแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกข้างในครับ ก็จะอยู่นะครับ ล็อกสองข้างสองทางสองสองทางเลยนะครับ ด้านบนและด้านล่าง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนหมุดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหมุดที่สามารถปรับระดับตัวนี้ได้นะครับ แบบนี้นะครับ สามารถปรับให้อยู่กับที่นะครับ ไม่เคลื่อนที่ได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่แจ็คหัวเล็กนะครับ เสียบเข้าไป แบบนี้นะครับ ส่วนหัวใหญ่ก็ไปเข้าลำโพงหรือตู้แอมป์นะครับ วิธีการใช้ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ หลังจากที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาลองกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองกับตู้ลำโพงธรรมดานะครับ ก็ต่อนะครับ แจ็ค ตัวนี้นะครับ ออกจากปิกอัพแล้วก็เข้าที่ ลำโพงเลยนะครับ วันนี้ก็เปิด เปิดแล้วนะครับ เรามาลองแบบที่ยังไม่เข้าลำโพงนะครับ ก็จะเล่นเป็นกีตาร์โปร่งปกตินะครับ ตัวนี้ก็จะมีโทนนะครับ แล้วก็จะมี volume นะครับ เราก็มาลองดูนะครับว่า เสียงจะออกไหมนะครับ เราเปิดจากเบาๆก่อน ก็ใช้ได้นะครับ